Monster kill.
ครับพี่น้องครับก็มาอีกฝั่งหนึ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปยังพ่อใหญ่นายกนะครับพ่อใหญ่นายกเราตั้งเก้าอี้เก้าอี้ประจำตำแหน่งแล้วครับ ไม่มีผู้ใดมาแย่งเราได้เลยครับเก้าอี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องเห็นว่าพ่อใหญ่นายกเรานั่งเก้าอี้ตะเวียงแหงโอ้ยคือบูดเลยวะ
เก้าอี้ประจำตำแหน่ง
หมุนได้บ่
หมุนได้ครับหมุนได้หมุนได้
โอ้บ่ได้เออหมุนไปทั้งบุญทั้งบุญทั้งบุญคือคือคือเออจังรอนี่เห็นใจ
หมุนได้หมุนได้หมุนได้
<laughs> ปาดเก้าอี้แม่พี่น้อง
หมุนได้
บูหลายบูหลาย
เออนายกก็ต้องดูแลประชาชนนะนี่หมุนรอบอ้อมเลยนี่
แถลงการนะครับแถลงการโควิดจังหน่อยนะครับผม
<laughs> เออโควิดเอ่อตอนนี้กำลังควบคุมกำลังกำลังสิได้อยู่ครับบ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
พูดแล้ว
เออได้สั่ง เอ่อ ยาไปฉีดแล้ว
เชื่อผมสิ
เออเชื่อผมสิ
เออโอ้ยคือ
โควิดสั่งยาวัคซีนทางประเทศจีนเข้าไปแล้วเขาบอกว่าคือห่วยแท้ว่าซ่าน เออโควิดยาโควิดว่าคือห่วยแท้ ยาเป็นยาฉีดคนตายพะนะเออโควิดว่าตายคนตายแทน
อืมเลยไปอยากบ่บ่บ่กล้าฉีดป่ะนี่
โอ้ เลยบ่กล้าฉีดบ่กล้าฉีดแล้วผมก็ย่านตายเนาะ
ฉี เด้กล้าย่านตายตีนายกย่านตายตี
ย่านตายแล้วนายกย่านตายไม่ฉีดว่าซั่น้นั่นว่า
โอ แย่อยู่
ฉีดประชาชนตายจ่อยอย่าอย่าห่วยห่วยโอ้ยสั่งซื้อใหม่บัดที่นี่สิซื้อใหม่ดอกบัดนี้ซื้อใหม่สิเอาทางของ เอ่อพญาธรรมีบ่ล่ะบัดนี้
โทนี่โทนี่บ่
เออเท่านี้เท่านี้เอออ่าทางพญาโทนี่บ่ล่ะ
อืม
ว่าสิ
เชื่อบ่อันจับมือกับพญาโทนี่ล่ะตัว
เอ่อจับแล้วจับแล้วว่าสิบ่เว้านำโทนี่ก็ไปไปมาๆเอา ยาห่วยไปฉีดคนตายบัดนี้ก็เลยสิได้ไปจับมือนำเหล้าพุ่นล่ะบัดทีนี้ไปหาเหล้ากันมวยไปหาเหล้า
โอ้ยจะเครียดให้เราหลายเครียดให้เราโดนหลายแม่เราก็
เออ
เฮ็ดนำอยู่แม่ก็เอายานำเรานั่นล่ะ
สิไปเอายามแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ไปฉีดให้คนบ้านเฮาพุ่นละ
จังซี่ได้แม่พ่อใหญ่นายกก็เว้าให้ประชาชนอันเขาอุ่นใจได้ไหมล่ะฉีดเจ้าของก่อนเด้อ
เออ เออสิเจ้าของแล้วก้อนหมูเลยเออ
<laughs> โอเค
เอาก้อนหมูเลย
เสียเสีย
เออขั้นสิไปเอาทางน้ำพะเยอันเท่านี้สิก้อนหมูเลย
จังซี่ได้แม่มันจังคือตัว
อันนี้เอายา เงินเบิดแล้วเด้เงินในคลังก็เบิดแล้วไปซื้อยาห้วยมาฉีดประชาชนบัดนี้ไปเอาเงินใช้ไปซื้อยาดีๆมาฉีดประชาชนบัดนี้
โอ้ชุ่มไหนเอาไปเดี๋ยวเอาคืนไว้ไว้เท่าก่อนค่อยเอาไหม
นั่นนั่นนั่นจังว่าสิไปหาหมุงยึดกันนี่หาหาหมุงยึดทรัพย์สิจักหน่อยก่อนนี่
สิได้ไหมผมอีพ่อนายกเรามาหมองจุดชมวิวเราจะต้องเซ็นชื่อได้พี่น้องเห็นบ่
ต้องเซ็นชื่อเลย ออกทำเนียบต้องเซ็นชื่อ
สิออกสิเมื่อแล้วนะพี่น้องก็ได้ต้องเซ็นชื่อ <laughs> ออกจากทำเนียบจังหน่อยครับ
อืม ต้องเซ็นชื่อครับ พี่น้องโอ้คนพอใจแล้วล่ะ โอ้สมาชิกหลายอยู่ตอนนี้
อืม
โอ้สมาชิก
อืมอนุมัติเด้ออนุมัติ
อนุมัติก่อนอนุมัติอนุมัติโควิด
อนุมัติเงินไปซื้อวัคซีนโควิดก่อนพี่น้องครับผม
เออ
ว้าว <laughs> Thailand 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 make make in Thailand ลงชื่อแล้วเรียบร้อย
ลงซื้อแล้วเรียบร้อย
นี่ครับผมโอเคครับเดี๋ยวหนุ่มไทยกับสีลงชื่อกันครับ หนุ่มไทยลงแล้วครับผมลงชื่อแล้วนี่ครับผม ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับ เคยมาที่นี่นะครับผมประเทศอิสราเอลนะครับผม สองพันยี่สิบเอ็ดครับ สองพันยี่สิบเอ็ดครับพี่น้องที่มาครับผม โอ้มีหลายเดี่ยมพี่น้อง ครับเก็บไปเพิ่นคือเก่าครับผมผู้ใดมาก็มาลงซื้อนี่เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับปิดไว้น้ำครับ กันแดดกันฝนตัวนี้
มาเนี่ย
อืม โอ้มันหมุนลงเนี่ยโอ
เออเออเออ้
เฮ็ดดูเพิ่นเดี๋ยวมันสิบ่อันนั้นของเพิ่น
อยู่ละอยู่ละ
เดี๋ยวฝนสิตกครับพี่น้องฝนตกมานี่เห็นบ่เอา
เออ
แน่นแล้วพี่น้องแน่นแล้ว
นั่นละ
อ๋อ
น้ำเปิดกับมุน
โอเค
เปิดกันนี่หมุน หมุนขึ้นอ๋อ
อืม หมุนตรงนี้พี่น้องบ่แม่นตัวบังคับเออนี่ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่เด้อผู้ใดมาก็มานั่งนี่เด้อครับพี่น้องกติเก้าอี้ท่านนายกนะครับผม ไปแล้วครับกลับแล้วครับผมวันนี้ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมวันนี้พามาเยี่ยมพี่ระยุทธครับไปกันเลยครับผมฮอดบ้านแล้ว อาชีวะ
พี่น้อง มานี่ดิ
<laughs>
บ้านก็เจ้าเนี่ย
พาพี่น้องมาเยี่ยมพี่ระยุทธครับสวัสดีครับพี่ระยุทธครับผม
อ้าว
นี่
ตอนนี้พี่เขาอยู่ไหน อยู่อีดาน
อีดานอีดาน
อ๋ออยู่อีดานนะ
อันนี้พี่คนเหนือใช่ไหมนี่
คนเหนือ
หน้าเห็นไหมเนี่ยหน้าตา ถึงคนเหนือเลย พี่ระยุทธอยู่ไหนนะ
อยู่โคราชครับ
โคราชบ่าเราก็อยู่โคราชเราไม่ได้อยู่อุดรนะครับ พาไปเยี่ยมพี่น้องครับผมวันนี้มาพร้อมกันครับรุ่นสิบสี่
หลายคน
พี่น้องเรามีหอดเลี้ยงไก่มาเนี่ยเลี้ยงไก่ไป <laughs> ตัวน้อยๆไปต้ม
คือเขาเช่าอยู่มันคือที่ไหนไม่อยู่บ้านแต่ อันนี้เขามาเช่าให้อยู่นะ คนหลายบ่
ถ้าเราบ่ไปยุ่งเกี่ยวกับมันก็ได้เท่านั้น
วันหยุดพี่น้องวันหยุดก็เลยพามาเยี่ยมพี่รยุทธ์ครับมารุ่นเดียวกันครับพี่น้องครับผม มากับพ่อใหญ่
ได้เงินพร้อม
พี่รยุทธ์เลี้ยงเบียร์พ่อใหญ่สองปองบ่ได้บ่ได้
ซุ่มเรียนซุ่มเรียนยากันให้โลกันเล่นนี่เพื่อส่งเงินกลับบ้าน
ค่าแรงพี่รยุทธ์ได้ดีครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงสิแชร์สู่เบิ่งครับผม
มีหลายอย่างเนาะ
ครับ
หกเจ็ดพันบ่ได้ครับผมส่งบ้านสบายสบายครับผม ว่าละว่าสิมาบ่โดนในพี่น้องว่าสิมาจักปีว่าซั่นพอได้รถหกล้อก็สิหนีปากันเมื่อแล้วว่าซั่นว่าแม่นบ่ <laughs> มีธุรกิจอยู่บ้านพี่น้องธุรกิจขายข้าวอยู่ทางชลบุรีบ่ทาง
ครับครับร้อนมาหลอก
อืม
ไปเลย
อืม
ได้ได้รถหกล้อแล้วอย่าลืมเด้อเดี๋ยวสิออกอีกคันหนึ่งเดี๋ยวสิไปแล่นนำให้เขาร่วมนำเด้อ
แนะนำ
ครับครับ
ผู้ใดรถรถดำรถดำไอ้บ่แม่นรถแมคโครมีแล้วบ่ของชุดมีแล้วบ่
โอ้ไปเรียนน้ำคนอยู่บ้านเขา
ไปเขาคือกันนะ <laughs> ไปนำแหน่โคราชก็ได้บ่ไกลดอก อ่าพี่น้องครับผมมื้อนี้มาเยี่ยมพี่ดยศครับครับพี่น้องครับผม
นั่นเด้เกียร์รถ
โอ้ไปเยี่ยมพี่ดยศก็บ่ได้ถ่ายหลายครับพี่น้องครับก็ว่าโทรศัพท์แบตเปิดนะครับพี่น้องครับผม เลยตอนนี้ก็กลับมาฮอดห้องแล้วครับผมพักผ่อนนะครับเนาะ ก็ว่าจะแชร์อ่า ค่าแรงทางพี่ดยุทธนะครับค่าแรงเพิ่นก็ได้ดีกว่าครับ ชั่วโมงยี่สิบสองครับพี่น้องเป็นชั่วโมงนะครับชั่วโมงยี่สิบสอง โอ ที ยี่สิบสี่ครับ แกก็ได้ส่งบ้านก็ถือว่าโอเคอยู่ครับผม นะครับ ก็คลิปนี้ครับมันก็บ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับพี่น้องเนาะเอาไว้เดี๋ยวจั่งใด มีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับเนาะ ปั่นจักรยาน อี พี สาม อี พี สี่ต่อไปเรื่อยๆนะครับสำหรับวันหยุดวันหยัง อ่ะคลิปนี้หนุ่มไทลาไปส่ำนี้นะครับผมสวัสดีครับ